เดี๋ยวมาเที่ยวดู
ผมเป็นเองนะครับ
มันเป็นครู
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้ามาสำหรับทัวร์ฮัมเฮียววันนี้นะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเพลิดเพลินเอ้ยอะไรมึงทำอะไรกัน
ไอ้ต้อมเป็น
วันนี้จะพาไปทุกท่านในการเพลิดเพลินการทัศนศึกษากันในรอบนี้นะครับยินดีต้อนรับกับใครเนี่ย ใคร
พี่ยังไม่ได้อัพ
อ้าวจริง
นี่คือ
อ้าว
เวรกรรมตามทันนะครับ
มีด แล้วว่ามีดในมือที่ลั่น
ยินดี อันนี้ที่เห็นนี่เป็นพื้นพื้นดำๆประดับไปด้วยพรมสีดำนะครับสำหรับนี้เป็นการตกแต่งที่มีสไตล์ยุโรปกันเลยทีเดียว
ทำไมยายแจมหนูหนูต้องเป็นเหยื่อคนแรกของไอ้ต้อมเนี่ย
ไม่ได้ยายแจมวิ่งมาพอดี
ไม่รู้ ก็พี่ต้อมเขาไม่ได้นับอ่ะหนูกะไปปั่นอ่ะ
อ๋อไปปั่น
เนี่ยเวรกรรม
นี่ไงหนูปั่นเสร็จพี่อบผ้าต่อ เอาอะไรกันนี่สวัสดีคุณจีดีนะฮะวันนี้อยู่ที่ห้องทดลองมีประดับไปด้วยประดับประดาไปด้วยสี
หนูรีบทำ quest ดีกว่าแล้วจะมาต่อ
พรมสีชมพู พรมสีชมพูนี้ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวเอาเลยครับ เอาเลยครับไปไหน ไปไหนแล้ว สวยงาม สวยงามนะครับทำได้ดีเลยทีเดียวโอ้เน่ทำแบบว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันอบผ้าไอ้เบ้ย
แกงพี่โป้
แม่งเอ้ยแม่งสึกมีการอบผ้า ขอบคุณคุณยงยุทธหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับขอบคุณครับเอื้อ ตายข้าวอบผ้า ตายข้าวอบผ้าไปแต่ยังไม่จบเท่านั้นนะครับเราอย่าเพิ่งไว้วางใจข้างในอาจจะมีอะไรให้เราได้เที่ยวชมกันต่อนะครับตอนนี้เป็น quest เลียงเพชเพช ไม่มีเว้ย
โอ้เวรตลกรรม กูอยู่ห้องนี้กูไม่เคยมีชีวิตรอดถึงคนสุดท้าย
แม่มึงเจอห้องอบผ้ามหาปลัยเข้าไปสบายแล้ว
โอ้อย่างนี้แม่งกูไม่เคยมีชีวิตรอดถึงคนสุดท้ายเลย
อืม
แล้ว quest กูเสร็จหรือยังวะเนี่ย
ทีนี้เราเข้าสู่ที่นี่มีห้องเนียน
ผีไม่เดินแต่ประตูยังเลย
ที่นี้มีห้องเนียนเป็นที่ที่ทุกคนนิยมมาไหว้พระตักบาตรโทเวกันดังเป็น
เอโวโทเว
มากันทุกรอบมากันทุกตา
ไหนโทเว
เออโดยคาดคิดว่ามันจะเนียน มันต้องมีสักคนหนึ่ง แม่สบาย
ครบแล้วครบแล้ว
หนูครบแล้ว
อ้าวเฮ้ยมันครบกันแล้ววะครบกันแล้วชิบหายแล้วมัวแต่เล่น
แล้วครบแล้ว
ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีคนมากดน้ำกินตรงนี้มันก็เป็นได้ เลยทีเดียว
เดินเที่ยวไม่
หา เออมาหาคนที่คอแห้งนะครับ
หิวน้ำไม่บอก
ปั่นปั่นปั่น
หิวน้ำก็ไม่ได้
ปั่นปั่น
กูเที่ยวบ่อยเออด่านเนี่ยกูเที่ยวบ่อยจนกูพอรู้แล้วที่สถานที่ยอดฮิตที่ผู้คนนิยมมาท่องเที่ยวถ่ายรูปเซลฟี่
ไอ้
อะไรวะแม่งเดินเคลียร์กันเลยเมื่อกี้
ถ่ายรูปเซลฟี่
คนข้ามเว้ย
โอ้
เดี๋ยวตกลงใครรอดตายจริงๆเหรอ
ฉันเป็นคน นะ เออฉันเป็นคนดีมาจนช่ำชอง
มึงมึงต้องพากให้มันมันกว่านี้ไหม
ได้เลยงั้นคราวนี้กูเป็นมันแน่นอนนะครับ เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาในสนาม
โอ้เนี่ย นะบอกมึงมันจะปล่อยที่ไหนเลย
นิวแทรฟฟอร์ด นับเวลาถอยหลังกันแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนกำลังวิ่งนักเตะกำลังวิ่งวนอยู่รอบสนามนะครับมีคนที่ยืนอยู่เอาหนึ่งสามสี่คิวทันทียังยังตัดสัญญาณเรียบร้อยครับนับถอยหลังห้าสี่สามสองหนึ่ง
ไปไปแล้ว ไป
ก่อนแล้ว
ครับไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้โอ้กำลังเลี้ยงบอลเข้าโกลไปแล้วทางซ้ายมือนะครับในตอนนี้ห้องขวามือจะมีคนเนียนไหมไม่มีนะครับไม่มีเอาเราวิ่งผ่านท่อไปแล้วนะครับตอนนี้จังหวะนี้นะครับมีเครื่องมาอ้าไม่มีนะครับตอนนี้ห้องโล่งมาเรามาไปกันที่ห้องเดิมดีกว่าสำหรับวันนี้มีไข่บ้าจี้เข้ามาในห้องอบผ้ากันรับรองค่ะนี่มึงหนาวสันหลังกันแน่นอนนะครับมามึงรอดูเลย เอาละครับ ห้องเดิมที่คิดว่าเนียนหายไปแล้วครับคราวนี้ทุกคนมีการเรียนเรียนรู้นะโอ้โหรอเรือชัดกว่าคนตุรินเนี่ยเรียนรู้มีเอาไม่มีบุคคลคนหนึ่งไม่เกิดการเรียนรู้แต่อย่างใดนะครับยังคงวิ่งขึ้นมายังห้องบนแล้วมาตายที่เดิมจุดเดิมในแบบเกมที่แล้วกันเลยนะครับโอ้
เหมือนจะเหนื่อย
ที่
แทน
คอย
<chuckles>
มึงตายที่เดิมเหมือนกันนะ
มึงหายใจบ้างนะ
เอาละครับ ต้องรออบผ้ากันก่อนเลยทีเดียวนะครับห้องนี้สำหรับห้องนี้นี่มีการอบผ้าจะอบทันไหมครับจะอบทันไหมไม่โอ้ยทันนะครับรอดไปเอามีคนมาตาย
ไปเลย
เรียบร้อยนะครับแม่
ไอ้อ่อนชั่ว
มีคนอบผ้าทันคนอบผ้ารอดแต่คนที่เอาผ้ามาตากใหม่ไม่รอดนะ เอาละครับคราวนี้เราเจอนักข่าวสายโหยครับท่านหนึ่งครับตอนนี้กำลังวิ่งมานี่เรามาดูที่ห้องโรงอาหารกันมีใครมากดน้ำไม่มีนะฮะ ตอนนี้หรือไม่แน่เราอาจจะใช้วิธีใหม่ครับในการยืนรอตรงทางผ่านนะที่เป็นทางตรงปุ๊บสักพักจะมีคนมาหลงกลเอาเองนะหรือไม่ทุกคนก็ทำ quest กันจบไปแล้วนะครับน่าเสียดายจริงๆมาดูกันในที่เดิมนะฮะ อาจจะมีคนมาทำ quest กูว่าแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่
มีคนมาทำ quest นะฮะในพื้นที่นี้
วงแตก
เอา ทำไมกูพากมันเกินไปเลยแบบไม่ไอ้นี่เลย มันยังไงมึงรำคาญกูเหรอ
ไอ้เหี้ย กูจะกดทำ quest แล้วแม่งก็เสือกไปโดนอีกแก
ไอ้จิต
มันมีศพอยู่ในนั้น
มึง
<laughs>
มีการขอพักครึ่งนะครับมีการเปลี่ยนตัวนักเตะ มีการเปลี่ยนตัวนักเตะได้ทำการเตะไปแล้วหนึ่งคนนี่เตะไป มีการเปลี่ยนตัวนักเตะ
เฟกกูอยู่แล้ว
เอาเฮ้ยใครไปโหวตเดี๋ยวเกิดไปโหวตเล่นนี่มันออกนะมึงจะไหม
อุ๊ย
ทำทำไมต้องเป็นมึงทุกทีเลยว่าจิตดี
มันใกล้ quest ศพเยอะแถวๆนั้นอะ
อ๋อ
เอาละครับและได้เวลานับถอยหลังนะตอนนี้ทุกคนเคลียร์ลูกกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเอาละครับนี่ เราจะให้ทุกคนวิ่งผ่านกันไปก่อนนะอันแน่แหมไม่น่าเลยเสียดายลูกนี้น่าจะปล่อยไว้แล้วจะมีคนมายืนเนียนตรงนี้หนึ่งศพให้เราฟรีๆแหม
โอ้โหเนียนมากสีกลมกลืนมากครับผม
นะครับแม่ได้เลยครับ โดยการคำบอกใบ้ของเพื่อนร่วมทีมนะฮะคราวนี้มีการสีบอกใบ้ใบ้เนียนมากกลมกลืนเดี๋ยวเราไปรอดูสิ่งที่กลมกลืนกันเราไปดูว่าจุดสุดท้ายก็จะมีคนมาใช้มุกเดิมไม่มีนะครับเกิดการเรียนรู้ ไปดูซิ ห้องหนึ่งนะครับคราวนี้มีนักเตะมาพักแข้ง
โอ้โหนี่ก็กลมกลืนเหลือเกินนะหนู
แหมตอนนี้มีเสียงคนดูแหกปากข้างสนามนะฮะน่าจะอ๋อไม่ตอนนี้มีเสียงนักนักกีฬาที่โดนใบแดงออกไปแหกปากข้างสนามประท้วงกรรมการนะครับ น้ำใจนักกีฬา โอ้โหเรียบร้อย
ไอ้ทีม
ไปแล้วครับข้างกระทาง
แบบ <chuckles> รอตรวจ quest ก่อน
มาดูนับถอยหลังก่อนคิกออฟอีกสิบเอ็ดวินะครับตอนนี้ ทางฝ่ายโจรกำลังขึ้นนำอยู่นะครับ ตอนนี้โจรกำลังดูนะครับรู้สึกว่าได้ยินเสียงอบผ้าเมื่อกี้น่าจะมีใครสักคนที่กำลังเดินทำไมกูคลิกไม่ได้สักทีเอา เอ้ยต้องรออบผ้าอีกให้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ท่องไว้ก่อนใจเย็นครับตอนนี้กำลังเลี้ยงลูกขึ้นหน้ามานะฮะ
<chuckles>
มีให้ report ตอนนี้มีศพกำลังนอนตายอยู่ตรงนี้
เลี้ยงลูกคืบหน้า กูนี่บินออกนอกยานแล้วยังไม่หาภารกิจน่าจะหมดแล้วแหละ
ยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ จำไม่ได้นะครับว่าขาดสีอะไร แย่แล้วครับตอนนี้
มึงมีค่าอ๋อมึงดูเช็คศพไม่ได้เพราะศพหายไปหลังจาก new report
ใช่อันนี้มันเป็นแผนการที่แยบยลมากนี่เป็นการวางกุลวางกลยุทธ์ของกุนซือจิตดีได้ดีจริงๆนะฮะ
<chuckles> นี่ไง
มีใครหลบหลังดาวเทียมไม่มีนะฮะโอเค ตอนนี้เกมกำลังตึงอยู่นะครับทุกคนนี้
สีทีโอเค
ยังไม่มีใครฝ่าแถมกองหลังไปได้นะครับค่อนข้างจะอุดทะลุทะลวง
มันไม่มีเวลา
อะไรของกูวะอุดทะลุทะลวง
เฮ้ย
คือไปเรื่อย
ใครยังไม่ทำ quest วะ
สุด สุดยอด
สิพูดว่าหนูแล้วมันนานไปอะ
เออตอนนี้นะฮะกำลังรอกรรมการเป่าเรียก
หมดแล้ว
หรือเปล่านะต้องรอดูว่าเขาจะมีการแก้เกม
กูก็เช็คเช็คอยู่พยายามเช็คอยู่ว่า
ดูดีๆ
ยังไง
มันได้
นะคะ ดูดี ๆ
วิ่งกลับมาที่จุดแรกครับพบจิตดียืนอยู่ที่จุดนักเตะสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะฮะยืนเฝ้าโกอยู่
อ้าว ดีกูโดนเก็บไปแล้วเหรอ
เออโดนลูกยิงลอดดากเข้าไปไม่ทันรับนะฮะกระโดดเหินขึ้นมาสวยงามมากนับเวลาถอยหลังอีก
ใครรอดเนี่ย
เลี้ยงแบงค์
เก้าวินาทีเท่านั้น
เลี้ยงแบงค์
ไอ้แบงค์แน่เลยกูว่าสีเหลืองอะ
โต้ว่ะ
<coughs> กูเจ็บคอหมดแล้ว <laughs> แม่งเฮ้ย
บอกเลย
มึงก็รีบทำก็ทำให้เสร็จสิว่า
อะไร
quest อ่ะ
ไม่อ๋อเหลือ
หึ
พี่แบงค์เขาลอยแล้วไม่ใช่เหรอคะ
สามคนนี่หว่าโชกุนกับไอ้
อ๋อเหรอเหรอ
พี่แบงค์ลอยยัง
บอล ใครไปทำ quest
ทำเสร็จหมดแล้วเนี่ย ตายห่าไปตั้งนานแล้ว
โอ้เอาแล้วเหรอ
รออยู่เนี่ย
ฆ่าเอง
เนี่ย
เหลือ
ลืมเอง
ทำเสร็จหมดหรือยังคะ?
อยู่สองดอกคู่หูคู่ฮาเนี่ย เนี่ยกูสิงมันอยู่เนี่ยต้อมมึงมาดูดิ
ตอนนี้มีการก่อกวนจากทางข้างสนามนะฮะเริ่มใช้กลยุทธ์
พี่ สองคนเขานั่นแหละ <chuckles>
วิ่งมาวน วิ่งมาวนจุดเดิมๆไม่เจออะไร
ถ้ามึงเจอถ้ามึงเจอนะกูบอกเลยมึงชนะแน่นอน
เอา
อ้าวเสร็จแล้ว
เสียดายนะครับพ่ายแพ้ไปตอนนี้ระหว่างป๋าสัมพันธ์กับไอชาติโถ่เอ้ย
<chuckles>
ทีมเยือนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะฮะทีมเด้าเป็นฝ่าย
หลบอยู่บอลโลกเลยนะน่ะ
ทำ quest เสร็จก่อน
โอ้โหยานพุ่งลง
เขาหลบอยู่บอลโลก
อ่ะอ๋อหลบอยู่บนโลก
ไอ้บอลมันหลบ
อ๋อส่วน <laughs> ส่วนพี่นี่ก็ <laughs> วิ่งไล่บอลโลก <laughs> กูจะหมดลมตาย น้ำเหมือน เขาบอกต้องการมันๆหน่อย กินน้ำวิงแซบนะ
เออเนี่ยได้เชือดสักที
นี่มันโมโหมันไม่ใช่อะไรมันเป็น character
อุ๊ย
เฮ้ย สีดำมันขลังขนาดนั้นเชียวเหรอ
สีดำขังว่ะ
เออ
แล้วทำไมโจรยืนไกลจังเลยยืน
ใครอ่ะ
ปิดนะ ใกล้ ใกล้ปิดได้แล้ว
ในแกมเป็นโจรว่ะ
เออปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ปิดแล้วสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า
ไปน็อตเดี๋ยวเราไปแอบห้องไฟดีกว่า
เออ
สี่
ไป
กูบอก
เออเราไปห้อง
สาม
กูบอกแล้วฆาตกรตัวเนี้ย
สอง สองนิด
ต้องการเลือด
สองหน่อยสองน้อยสองนิดนิดสองนิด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 หนึ่ง
ไป เอาน็อตมาทำอะไรตรงห้องไฟเอ้ยน็อต วิดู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 ดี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 
หนูจะตามติด
ไอ้ต้อมมึงหลอกกู
ดีดีดีไปแล้ว รัก
ตามติดตามติดตามติด
ลาก่อย เฮ้ย เฮ้ยลาก่อย
ตามติดตาม
ไม่
มึงหลอกกูเป็นศพแรกเลย
no no
อีกแปดวิ
ที่หว่า
เจ็ดวิอีกหกวิ
ในเส้นทางอันเปล่าเปลี่ยวฉันต้องการใครสักคนที่มาช่วยอยู่ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้าโอ้โห
ดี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 
โอ
ใครกัน้เนี่ยช่วยฉันด้วย
ไอ้หนูกดคิวแล้วมันไปฆ่าพี่เอง
ฮีโร่
อย่างที่แบงค์บอกพี่การเลือก
ที่นั่นมีฮีโร่สักคนไหมช่วยด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
กูเป็นซุยริวใครก็ได้ฮีโร่ ช่วยฉันด้วย
เอ้าอือ
เอาอะไรวะเนี่ย ว้าว ฮีโร่ ช่วยฉันด้วย ชิบหายแล้ว
ไข่จังวะ
ชิบหาย ฮีโร่ช่วยฉันด้วย ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เธอเธอก็เป็นได้นะฮีโร่น่ะ
โอ้ ใช่เธอก็เป็นได้นะวายร้าย
ไอโชกุนคิวมึงไปแอบซะมิดชิดเลย
เฮ้ยโอ้โห
ใจค่ะ ห้องนี้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหลือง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 
เอ้ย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 
ดีๆมึงข้ามห้องได้มึงหาได้ดี
ก็กูหาอยู่นี่ไง
มึงจะออกนอกยานไป
ไปออกไม่ได้เงี้ยเป็นผี
นี่วะไม่มี quest ตรงแถวนี้เลยเหรออ๋อผมจำได้มันอยู่ตรงโอ้โห
เอาละเรามาตามผีกันดีกว่า
โอ้ ย โอ้
เฮ้ยแม่นว่ะ
ย
นี่กี่คนเนี่ย
หนู
โอ้โหสองวิญญาณดวงวิญญาณ
หนูยัง เรียนนะ
จิตดีพยายามเข้าลูกจิตดีพยายามเข้า จิตดีพยายามเข้า
แจมแจมสู้แจมแจม
เอ้ยมันเชียร์แจมแจมด้วยว่ะจิต
หนูห้องนี้ไม่มีคน
จิตดีคิดเห็นยังไงครับจิตดีคิดเห็นยังไงครับมันมันเชียร์แจมแจมด้วย
เออ ศพสีส้มมันลูกมันนอนตายอยู่นี่
ซุ่มเงียบซุ่มเงียบซุ่มเงียบ
วันวันนี้สีดำขลังจริงว่ะ
เออ
ใครอยากเป็นโจร
สแกนตัวนี้
ใคร
นี่สีดำใช่ไหม
ฉันละสิฉันเดี๋ยวจะไปทำไปเป็นทำไม
จริงเหรอ
เอ๊ะมันมีโซนหนึ่งที่ยังไม่ได้ไป
ลองดูไงแบงค์จะลองดู
ต้องมีแล้วล่ะต้องมีแล้วล่ะ
นั่นแหละนั่นแหละขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เอาเรียบร้อย
เอ้าเดี๋ยวพี่น็อตงอนไอยเดี๋ยวพี่นิวงอนเดี๋ยวพี่นิวงอนหรอก
อะไร
ไอ้ไอ้นิวมันเดินสวนไปแบบเจ๊แจไม่เห็นเอ้ยเว้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นหนูไม่เห็น
จิตดี
เรามาดูกันว่ายายแจมจะตามหาความเนียนเจอไหม
เพราะว่ามันมีคนเนียนอยู่แน่นอนน่ะแต่ยายแจมจะรู้หรือไม่
อือฮึ
ใช่มันต้องเจอ
หนูหาแค่สองห้องซ้ายขวาหนูจะเจออะไรลูก
โอ้โหไอ้น็อต จิตใจมึงนี่
ให้หาข้างล่างบ้างก็ได้
จิตใจ
มีใครไม่รู้
จิตใจมึงนี่ ชั่วอะไร ไม่
เฮ้ย คูดาวติดคูดาวหนูติดคูดาว
โอ้โหโอ้โห เอ้ยโอ้โหจิตดี
ห้าวิ
จิตดีปั่นเดี๋ยวเดี๋ยวจิต
ห้าวิ
ถามคือ
ดี มันอาจจะเหลือแค่ไม่กี่วิจิตดีมึงอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งมั่นใจขนาดนั้น
สามวิ พี่อะ พี่ให้หนูฆ่า
จิตดีมึงมอบเลยเหรอ
เออเขามีคนช่วยขนาดนั้นแล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้
พี่น็อต spoil อะ
ย
spoil อะไรฉันแค่บอกหนูหาแค่ซ้ายขวาไม่ดูไปดูข้างล่างบ้าง
เหลือแบงค์อีกสักคนหนึ่ง
อ๋อเออ
กูก็ได้แต่มองเห็นเพื่อนตายอยู่ไกลๆ
อ๋อเออไอ้น็อตมันบอกว่าไม่ลงข้างล่างบ้างนี่หว่าแต่จะแจมดันขึ้นข้างบน
กูพูดผิดตรงไหนเนี่ย แต่ยายแจมดัน ไปข้างล่างไอ้ไปข้างบนซะงั้นกูก็เลยอ้าวจบเลย
เป็นโซนๆ
อืม